โอเค นี่คือ pop quiz เกี่ยวกับภูมิศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยว เมืองที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีคือเมืองอะไร คุณตอบว่าโรมเหรอ คุณตอบถูกแล้ว โรมมีประชากรมากกว่า 2 ล้านคน แล้วจำนวนประชากรในปัจจุบันของเวนิสล่ะ ข้อนี้น่าจะตอบยากหน่อย แต่ถ้าจะตอบให้ถูกต้อง ในปี 2022 มีจำนวนมากกว่า 258,000 คนเล็กน้อย แล้วถ้าผมบอกคุณว่าพวกเขาประมาณ 80% ไม่ได้อาศัยอยู่ในเวนิสที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว และประวัติศาสตร์ที่มีคลองทั้งหมดนี้ แต่เป็นอีกด้านหนึ่งของเมือง หากคุณรู้จักใครที่เคยไปที่เวนิสมาก่อน พวกเขาอาจจะส่งโปสการ์ดที่มีรูปเรือกอนโดล่าในคลองมาให้คุณ คุณคงไม่เคยคิดมาก่อนว่าเวนิสจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นแค่เมืองเก่าแก่ของอิตาลีทั่วๆไป ในฐานะนักท่องเที่ยว เรามีความเข้าใจผิดอย่างมากว่าเวนิสคืออะไร เราคิดว่าเวนิสที่แท้จริงแล้วคือสิ่งที่เราเห็นในหนัง ผมไม่อยากทำลายภาพที่สวยงามของคุณเลย แต่เวนิสยังมีอะไรมากกว่าคลองและสะพานเก่าๆ นี่คือขอบเขตของเวนิสจริงๆ โปสการ์ดที่คุณได้รับอาจเป็นเพียงแค่ภาพเล็กๆ น้อยๆของเมืองที่เรียกว่าเซนโทรสโตริโกหรือศูนย์กลางประวัติศาสตร์ แต่เมืองนี้ยังรวมถึงแผ่นดินใหญ่ที่เรียกว่าเทอราเฟอร์มาซึ่งเป็นส่วนที่ชาวเวนิสส่วนใหญ่อาศัยอยู่ สิ่งที่น่าสนใจคือจำนวนผู้คนที่อาศัยอยู่ในศูนย์กลางประวัติศาสตร์ลดลงไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากนั้นเป็นต้นมา ตัวเลขนี้ก็ลดลงไปทุกปี ปัจจุบันมีคนเพียงแค่ 50,000 คนเท่านั้นที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ เรามาย้อนเวลากลับไปสักหน่อย ก่อนที่เวนิสจะกลายเป็นเมืองสำคัญของอิตาลี เมืองนี้เป็นแค่หมู่บ้านชาวประมง จนถึงประมาณศตวรรษที่ 5 ผู้คนตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง และสร้างสิ่งต่างๆ บนพื้นที่หนองน้ำ หากคุณเคยสงสัยว่าเวนิสตั้งอยู่บนผืนน้ำได้ยังไง มันเป็นเพราะท่อนไม้แข็งแรงที่อยู่ลึกลงไปในดิน คุณต้องใช้ออกซิเจนและน้ำเพื่อทำลายไม้ และในดินที่เป็นหนองน้ำมีออกซิเจนไม่มากนัก อาคารต่างๆ จึงปลอดภัย ในช่วงยุคกลาง เวนิสกลายเป็นหนึ่งในอาณาจักรทางทะเลที่สำคัญที่สุดของโลก คุณอาจจำได้ว่ามาโคโปโลพ่อค้าและนักสำรวจชื่อดังก็มาจากที่นี่ เมืองนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมาก ในทะเลเอเดรียติก และสามารถเข้าถึงอาณาจักรการค้าขนาดใหญ่ในสมัยนั้นได้ เช่นเมืองคอนสแตนติโนเปิล ในขณะนั้น งานชั้นสูงที่คุณจะได้ทำก็เหมือนกับงานของมาโคโปโล เป็นการค้าขายที่ต้องเดินทางไกล ตั้งแต่นั้นมา เวนิสมีเกาะ 118 เกาะ และบางคนบอกว่าในเมืองนี้มีสะพานประมาณ 400 สะพาน และมีคำถามสั้นๆ คุณบอกชื่อเกาะเวนิสที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่างน้อย 2 เกาะได้ไหม เริ่มจากบูราโนกันก่อน เกาะบูราโนมีชื่อเสียงในด้านการผลิตลูกไม้ และภูมิทัศน์ที่เต็มไปด้วยสีสัน เกาะบูราโนยังเป็นที่ตั้งของหอเอนที่มีชื่อเสียงน้อยกว่าในเมืองปีซ่า เรียกว่าหอคอยบูราโน แล้วก็มีเกาะมูราโน เกาะนี้มีชื่อเสียงในด้านผลิตภัณฑ์แก้วเนื้อดี มีตั้งแต่แจกันขนาดใหญ่ไปจนถึงแก้วน้ำ เครื่องประดับ และอีกมากมาย มันค่อนข้างประณีตแต่ก็แพงมากเช่นกัน แต่คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหม เวลาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ในศตวรรษที่ 20 เวนิสไม่ได้เป็นศูนย์กลางการค้าอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป อำนาจทางเศรษฐกิจของเมืองลดลงอย่างมาก พวกเขาจึงหาจุดเด่นอย่างอื่น นั่นคือคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเมือง และวิธีที่ดีที่สุดที่พวกเขาค้นพบคือผ่านการอนุรักษ์เมือง ยอมรับเถอะ หากคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบประวัติศาสตร์ คุณต้องรีบคว้าโอกาสในการเที่ยวชมมรดกโลกของยูเนสโกทันทีใช่ไหมล่ะ ตอนแรกสิ่งนี้ค่อนข้างดีสำหรับเมือง แต่ประเด็นก็คือ ในขณะที่การท่องเที่ยวในเวนิสพุ่งสูงขึ้น จังหวะชีวิตของเมืองก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ทันกับการท่องเที่ยวที่หนาแน่น ความจริงก็คือ ในยุคสมัยของเรา นักท่องเที่ยวมักจะซื้อของที่ระลึกขนาดเล็กและราคาถูก แทนที่จะซื้อสินค้าราคาแพงๆ เช่นแก้วมูราโนแบบคลาสสิก ร้านค้าเวนิสแบบดั้งเดิมที่เปิดเมื่อหลายร้อยปีก่อน ไม่มีอำนาจทางเศรษฐกิจพอที่จะแข่งขันกับร้านค้าใหม่ๆที่เปิดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็แย่ลงไปเรื่อยๆ เพราะปรากฏว่านักท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นเรื่อยๆ และเวนิสก็รับมือกับมันไม่ไหว จำนวนนักท่องเที่ยวที่เหมาะสมที่สุดในเวนิสไม่ควรเกินประมาณ 22,500 คนต่อวัน แต่ในปี 2021 เวนิสมีนักท่องเที่ยวมากถึง 80,000 คนต่อวันในบางช่วงของปี ถ้าคุณพิจารณาว่าในปัจจุบันมีเพียง 50,000 คนที่อาศัยอยู่ในศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเวนิส นั่นหมายความว่ามีนักท่องเที่ยวมากกว่าชาวเวนิสจริงๆถึงเกือบ 2 เท่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เวนิสได้ชื่อเล่นล่าสุดของมันมา ซึ่งก็คือคำว่าเมืองชั่วคราว ผมหมายความว่า หากคุณอาศัยอยู่ในเมืองที่มีนักท่องเที่ยวอย่างนิวยอร์กหรือปารีส คุณจะต้องหลีกเลี่ยงส่วนต่างๆของเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากกว่าอย่างแน่นอน แต่ในเวนิสนั่นเป็นเรื่องยาก เพราะเรากำลังพูดถึงเกาะเล็กๆหลายแห่ง ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม เมืองนี้ก็หนาแน่นอยู่เสมอ คนในพื้นที่เริ่มบ่นว่าสิ่งต่างๆ เช่นการหาโต๊ะในร้านอาหาร หรือการเดินทางผ่านสถานที่สำคัญ เช่นเพียซ่า ซาน มาโก อาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง นอกจากการมีรถติดตามปกติแล้ว ในเวนิส คุณสามารถเจอเรือกอนโดล่าติดได้ด้วย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ เนื่องจากนักท่องเที่ยวต่อปีเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ โครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับคนเหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เมื่อเจ้าของที่รู้ว่าพวกเขาสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวได้มากกว่าคนในท้องถิ่น ราคาโดยรวมก็เริ่มสูงขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950 เป็นต้นมา ชาวเวนิสจึงสามารถอาศัยอยู่ในศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมืองได้น้อยลง เจ้าของที่เพิ่มราคาที่อยู่อาศัยขึ้นเป็น 2 เท่า ดังนั้น ครอบครัวที่จะจ่ายเงินประมาณ 800 ยูโรสำหรับอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา ตอนนี้ต้องจ่ายเงินประมาณ 1,500 ยูโรสำหรับอพาร์ตเมนต์แบบเดียวกัน และทางการไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ เพราะมีเคสแบบนี้มากมายเกิดขึ้นในศูนย์กลางประวัติศาสตร์ นี่อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อคุณมองในภาพรวม มันกำลังเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมของเมือง ใช่แล้ว นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ฝรั่งเศสก็กำลังเจอกับปัญหาที่คล้ายกันนี้ จากการท่องเที่ยวเกินขนาด กระทรวงการท่องเที่ยวของฝรั่งเศสสรุปว่านักท่องเที่ยวใช้จ่ายเงินน้อยลง แต่ยังใช้ประโยชน์จากสถานที่ท่องเที่ยวมากเกินไป เมืองต่างๆ มีมากกว่าแค่อาคารและโครงสร้างพื้นฐาน ในฐานะนักสังคมวิทยาในเมือง เกออกซิมเมลกล่าวว่าเมืองต่างๆ จะต้องมีความหลากหลาย และด้วยการเพิ่มค่าเช่าอย่างมาก คนกลุ่มแรกที่ต้องออกไปจากเมืองคือคนรุ่นใหม่ หลังจากนั้น เฉพาะผู้สูงอายุที่มีฐานะดีเท่านั้นที่สามารถอาศัยในใจกลางเมืองได้ สิ่งต่างๆ เริ่มไม่อยู่ในศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเวนิส จนยูเนสโกต้องขู่ว่าจะทำให้เมืองนี้อยู่ในรายชื่อมรดกโลกที่อยู่ในอันตราย จากความเสียหายร้ายแรง ฟังดูแย่ใช่ไหม เมืองยังคงพยายามหาวิธีบรรเทาผลกระทบจากการท่องเที่ยว สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือการแบนเรือสำราญลำใหญ่ ไม่ให้มาจอดในพื้นที่ประวัติศาสตร์ของเมือง โอ้ พวกเขาคิดค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวด้วย โดยปกติแล้ว คนที่พักในศูนย์กลางประวัติศาสตร์จะต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวต้องลงทะเบียนเข้า และจ่ายค่าธรรมเนียมรายวันในการไปเที่ยวเกาะหลัก ค่าธรรมเนียมนี้จะช่วยแก้ปัญหาค่าครองชีพในเมืองที่มีราคาสูงขึ้นมาก หวังว่านโยบายเหล่านี้จะช่วยให้ชาวเวนิสสามารถย้ายกลับไปยังใจกลางเมืองได้ เชา